ปลากระป๋องผัดไข่เมนูใกล้สิ้นเดือน ใช้น้ำมันสองช้อนโต๊ะนะคะ เทกระเทียมลงไปสองช้อนเหมือนกันค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม ตอกไข่ใส่ลงไปสามฟองค่ะ ใช้ตะหลิวตีไข่แดงให้แตกนะคะ รอไข่เซตตัวสักครู่หนึ่ง คนไข่นิดนึงนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปสองกระป๋องค่ะ คนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อน ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน น้ำตาลครึ่งช้อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เรามาใส่ตะไคร้หนึ่งต้น หอมห้าหกหัวค่ะ พริกตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยใบโหระพาหรืออาจจะเป็นต้นหอมผักชีก็ได้นะคะ คนให้ใบโหระพาสลบค่ะ สุดท้ายเลยก็คือน้ำมะนาวหนึ่งลูก คนให้เข้ากัน ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ จานนี้จะได้โปรตีน ห้าสิบ กรัมค่ะ กินกับผักสดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ